นิยายเสียงเรื่อง ภีมนายมันร้าย อี พี ที่สี่ ยายของประกุดแต่ง ก่อนรับฟังช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องประกุดนะครับด้วยนะคะ คณินเข้ามาที่ห้องของภีม ผมได้ข่าว ว่าคุณจะลาออก คณินถามขึ้น ภีมเลยตอบว่า ใช่แล้ว ผมเพิ่งยื่นใบลาออกไป พี่พงศกรก็เซ็นอนุมัติให้เรียบร้อยแล้ว คุณมีอะไรเหรอ หรือว่าคุณจะมาแสดงความยินดีกับผมที่ผมออกไปซะได้ คณินเลยบอก ใครจะแสดงความยินดีกับคุณ ผมก็เห็นว่าคุณทำงานดีออกจะตาย ผมเสียดายบุคลากรที่ดีขนาดนี้น่ะ ไม่น่าจะลาออกไปเลย คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า บอกผมได้นะ ถ้าผมช่วยแก้ไขให้ได้ ผมก็จะช่วย ภีมส่ายหน้า ผมก็ไม่ได้มีอะไร ขับข้องใจอะไรนี่ ผมแค่ อยากจะไป ทำงาน แบบใหม่ๆบ้าง ไปพัฒนาฝีมือตัวเอง เป็นเจ้านายตัวเองบ้าง คุณไม่เห็นว่ามันดีหรือไง ภีมบอกกับคณิน คณินทำหน้าเศร้า เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องเศร้าเหมือนกัน ดีซะอีก ผู้ชายปากร้ายคนนี้ไปซะได้ก็ดี จะได้ไม่มีใครมากดข่มเขาแบบนี้ แถมทั้งคนอะไรไม่รู้ยังทำงานเนี้ยบ แล้วก็เจ้ากี้เจ้าการ แต่ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าไม่อยากให้ภีมลาออกเลย ภีมเลยบอก คุณมีอะไรอีกหรือเปล่า ผมต้องรีบเคลียร์งานนะ อีกอย่างเวลาผมมีไม่มากด้วย คุณมัวแต่มายืนคุยกับผมอยู่แบบนี้ งานของคุณเสร็จหรือยัง คณินเลยบอก นี่คุณก็จะออกอยู่แล้ว ไม่เห็นต้องวางมาดเลยนี่ ผมก็แค่ใจหายนิดหน่อยนะ ถ้าไม่มีคุณคอยเจ้ากี้เจ้าการ ผมจะพัฒนาตัวเองขึ้น ได้ยังไงกันล่ะ จริงไหม นี่คุณยอมรับแล้วเหรอคุณคณิน ว่าผมอะ ผลักดันคุณ คณินเลยบอก ผมก็ว่าศักยภาพในการทำงานของผมก็เริ่มดีขึ้น อาจจะเพราะคุณช่วยผลักดันละมั้ง ผมน่ะยังอยากจะตามพี่ทั้งสองคนให้ทัน แต่เสียดายคุณก็จะไปแล้ว ภีมเลยบอก คุณก็รีบศึกษาดูงานสิ ถ้า ตรงไหนที่ติดขัด คุณก็สามารถถามผมได้ พี่พงศกรก็อยู่ เขาทำงานเก่งกว่าผมจะตายไป ถ้าคุณมีอะไรติดขัดตรงไหน ตอนผมไปแล้ว คุณก็โทรถามผมได้นี่ คณินยิ้มขึ้น ผมโทรถามคุณได้เหรอ คุณไม่คบกับเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนในชีวิตจริงนี่ พิมพ์เลยบอก ผมก็จะลองลองดูแล้วกัน คุณก็นิสัยไม่เลวเท่าไหร่นี่ ถ้าคุณไม่ติดเอาแต่ใจสักหน่อย คุณก็น่าคบเหมือนกัน คณินยิ้ม ใครเขาอยากคบกับคุณกัน พิมพ์เลยบอก ถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่คุณนะ คณินเลยบอกว่า ผมแค่ล้อเล่นน่ะ ถ้าผมมีอะไร ผมจะโทรถามคุณละกัน ผมสามารถไปเยี่ยมคุณที่บ้านได้ไหม พิมพ์เลยบอก ก็ได้สิ ถ้าเป็นเพื่อนกันแล้ว คุณอยากไปเยี่ยมบ้านผม นัดกินข้าวนัดเที่ยว ผมก็ไม่ว่าหรอกนะ แต่คุณก็ต้องรู้เอาไว้ ผมก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ อาจจะละเลยคุณบ้าง พีมบอกกับคณิน คณินเลยบอก ผมก็ไม่ต่างจากคุณเท่าไหร่หรอก ผมก็แทบไม่มีเพื่อนเหมือนกัน คนที่คบผมจริงๆน่ะ มีน้อยมาก ส่วนมากก็เป็นพวกที่เห็นแก่ผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละ เข้ามาก็อยากให้ผมช่วยอย่างนู้นอย่างนี้ บางทีก็เข้ามาเกาะผมกินบ้าง ผมอะเริ่มชินแล้วล่ะ ผมอาจจะเอาตัวอย่างคุณก็ได้ คบแต่เพื่อนที่มีคุณภาพ พีมหัวเราะ นี่ คุณคิดว่าคุณมีคุณภาพเหรอที่ผมถึงคบคุณอะ อ้าว ไม่ใช่หรือยังไง คณินพูดขึ้น แล้วแต่คุณจะคิดแล้วกัน นี่คุณไปทำงานให้เสร็จแล้วกัน ผมขอเคลียร์งานของผมก่อน เดี๋ยวตอนเที่ยงเราไปทานข้าว ฉลองมิตรภาพของความเป็นเพื่อนใหม่ดีไหม คณินพยักหน้า ได้สิ งั้นคุณเลี้ยงนะ พิมพ์เลยบอก อ้าว ไงให้ผมเลี้ยงล่ะ คณินตอบว่า ก็คุณเป็นคนชวนผมนี่ อีกอย่าง คุณก็อายุเยอะกว่าผม สมควรเลี้ยงผมอยู่แล้ว พิมพ์เลยบอก ก็ได้ เห็นแก่มิตรภาพนะ เห็นทุกทีอ่ะ คุณชวนคนอื่นไป ก็มีแต่เลี้ยงคนอื่น ทีไปกับผมให้ผมเลี้ยงซะงั้น ทั้งคู่แยกย้ายกันไปทำงาน ตอนเที่ยงก็ไปนั่งทานข้าวด้วยกัน ทั้งคู่พอเริ่มปรับตัว แล้วก็ปรับทัศนคติก็เริ่มคุยกันรู้เรื่องขึ้น คณินเลยบอก คุณนี่ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ ลองคบเป็นเพื่อนจริงๆแล้ว ผมว่าพูดด้วยคุยด้วยสบายใจกว่าคนอื่นเยอะแยะเลย พิมพ์เลยบอก แหม คุณนี่ก็ไม่ต้องชมผมซึ่งๆหน้าขนาดนั้นก็ได้ ผมก็ว่าคุณก็นิสัยดีกว่าที่เห็นมากนะ คณินเลยถาม แล้วคุณมีแฟนหรือยังล่ะ อย่างคุณเนี่ย จะมีแฟนได้เหรอ ภีมเลยบอก อย่าดูถูกนะ ผมก็มีคนที่ผมชอบอยู่นั่นแหละ ผมก็พยายามที่ อยากจะเปิดใจให้เขารู้เหมือนกัน เดี๋ยวเอาว่า ถ้าผมสามารถหาแฟนได้แล้ว จะแนะนำให้คุณรู้จักเป็นคนแรกเลย คณินถึงกับหน้าเสีย เขาคิดในใจ ภีมจะมีแฟนก็เรื่องของภีมสิ เกี่ยวอะไรกับเขาด้วย ทำไมเขาต้องไม่ชอบใจด้วยล่ะ ภีมเลยถาม คณินคุณเป็นอะไรหรือเปล่า อาหารไม่ถูกปากเหรอ คณินส่ายหน้า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ พอดีผมคิดอะไรเรื่อยเปื่อยน่ะ ผมคิดว่า คุณก็มีคนที่ชอบแล้ว แต่ผมนี่สิ แย่จัง ยังไม่มีใครเลย ภีมเลยบอก คุณอายุยังน้อย ไม่จำเป็นที่ต้องรีบก็ได้นี่ หรือว่าพ่อคุณเร่งมาแล้วล่ะ พ่อผมไม่ได้เร่งหรอก ผมก็เรื่อยๆน่ะ ทั้งสองคนพอทานข้าวเสร็จ ตอนออกจากร้านอาหาร ก็เจอกับ ตั้งและติวพอดี ตั้งประชด แหม เดี๋ยวนี้กลายเป็นคนรวย มานั่งทานร้านอาหารหรูๆได้แล้วนะ เมื่อก่อนเห็นกินแต่ข้าวแกง ข้างทาง ติวเลยบอก ก็แบบนี้แหละ พวกเศรษฐีใหม่ พอมีเงินเข้าหน่อย ทำเป็นลืมกำพืชเดิม คณินเลยบอก คุณสองคนนี่ อยู่ดีๆมาขวางทางคนอื่น แล้วพูดจาเสียหายๆแบบนี้ ไม่มีใครเขาสั่งสอนหรือยังไง ตั้งเลยบอก หุบปากไปเลยนะนายนะ เกี่ยวอะไรด้วย ฉันพูดกับนายภีม ไม่ได้พูดกับนายสักหน่อย คณินเลยบอกว่า ถึงไม่ได้ของคุณเนี่ย ใครได้ยินเข้า เขาก็ไม่ชอบใจทั้งนั้นแหละ แล้วคุณสองคนล่ะ แต่งตัวยังกับเศรษฐีใหม่เหมือนกันนี่ หรือว่าเพิ่งรวยเหมือนกันล่ะ ดูสิ ประโคมแบรนด์เนม ทำอย่างกับคนอื่นจะไม่รู้ว่าเป็นคนมีเงิน แต่มีจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปกันเถอะภีม ผมว่าเจอคนประสาทแบบนี้อยู่ข้างทาง ควรจะหลีกหนีให้ไกลนะ อย่าไปเดินเฉียดใกล้ ผมว่าไม่แน่อาจจะหลุดมาจากโรงพยาบาลบ้าก็ได้ ติวเลยบอก นี่นายมันจะเกินไปแล้วนะ ว่าคนอื่นแบบนี้ได้ยังไง ภีมก็เลยพูดขึ้น ก็สมควรแล้วนี่ ที่คนอื่นจะคิดว่าหลุดมาจากโรงพยาบาลบ้า อยู่ดีๆก็มาหาเรื่องคนอื่นเขา ฉันจะมีเงินหรือไม่มีเงินน่ะ ฉันรู้ตัวของฉันดี อีกอย่าง เธอสองคนน่ะ สมควรจะอยู่อย่างสงบเสงี่ยมนะ ไม่แน่อนาคตใช้เงินฟุ่มเฟือยขนาดนี้ เงินหมดขึ้นมา อย่าสมสารมาให้ฉันช่วยล่ะ เพราะฉันน่ะเป็นลูกคนเดียว ไม่ได้มีญาติพี่น้องที่ไหน ตั้งเลยบอก ใครเขาอยากจะเป็นญาติกับแกกัน ฉันสองพี่น้องน่ะ อยู่ยังไง ใช้ยังไงก็เรื่องของฉันสิ ไม่ได้เป็นหนักหัวแกนี่ คณินเลยบอก ยิ่งพูด ก็ยิ่งส่อสันดานนะ ว่าเป็นพวก ช่างเถอะ พูดไป คนแบบนี้ก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอก ไปกันเถอะพีม พอพีมและคณินเดินออกไป ตั้งติวก็ถึงกับโมโห พี่ตั้งดูมันสิ แหม ได้มรดกเยอะเข้าหน่อย ทำเป็นหยิ่ง คอยดูเถอะ อย่าให้ถึงวันของพวกเราแล้วกัน ตั้งเลยบอก จะมีวันของพวกเราอะไรล่ะ พี่ล่ะ เกลียดมันจริงๆเลย พ่อก็ด้วย ทำไมถึงยกมรดกให้มันตั้งเยอะแยะ ขนาดคุณย่ายังได้ไม่เท่าไหร่เลย ดูสิ ตอนนี้ยังจะมาขออาศัยอยู่กับพวกเราด้วย ลูกหลานคนอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ดีนะ ที่แม่ไม่ได้ใจดีให้มาอยู่ด้วย พี่อะทนมาตั้งสิบกว่าปีแล้ว ทนต่อไปไม่ไหวแล้วที่อยู่กับคนแก่ปากมากแบบนี้ ติวเลยบอก เอาเถอะน่า ตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตแล้ว อีกอย่างเราอยู่กันสามคนแม่ลูกก็สุขสบายดีออก ถึงพ่อจะทิ้งสมบัติให้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอกินพอใช้ ติวว่าอย่าไปสนใจมันเลย ต่างคนต่างอยู่เถอะ ทั้งสองพี่น้องก็เข้าไปที่ร้านอาหาร พอพิมพ์กับคณินมาที่ทำงาน คณินเอางานมาส่ง สองคนนั้นหน้าตาคล้ายๆคุณอยู่นะ พิมพ์เลยบอก ก็พี่น้องต่างแม่น่ะ อ๋อ ผมพอจะเดาเรื่องได้ อาจจะเหมือนพล็อตนิยายน้ำเน่า ที่แบบพี่น้องไม่ค่อยชอบกันอะไรแบบนี้ใช่ไหม พิมพ์บอกก็ประมาณนั้นแหละ ไหน งานของคุณให้ผมตรวจซิ พอพิมพ์ตรวจงานสักพัก โอเคผ่าน เดี๋ยวนี้คุณทำงานเก่งขึ้นนี่ นี่รีบศึกษาดูงานให้เรียบร้อยแล้วกันนะ คณินเลยบอก แน่นอนอยู่แล้ว ผมอ่ะจะต้องรีบศึกษางานก่อนที่คุณจะลาออกไป ผมอ่ะจะขโมยวิชาของคุณให้หมดเลย ทั้งพิมพ์และคณินต่างพากันหัวเราะ พอพีมกลับไปที่บ้าน เขา ก็รีบไปหาเขตทันที พี่เขต พีมซื้อขนมมาฝาก นี่ขอบคุณพี่มากเลยนะ ที่พี่อ่ะไปดูแลช่างให้ บ้านใหม่ของพีมอ่ะ มันก็เหมือนกับบ้านในฝันเลย เขตเลยบอก พีมอยากได้ยังไง พีมก็บอกพี่สิ ถ้าช่างเขาทำผิดจุดตรงไหน พี่จะได้บอกเขาให้ พีมยิ้มแล้วบอก นี่ก็ดำเนินงานไปได้เร็วมากเลยนะ ดูสิ อีกหน่อยก็เสร็จแล้ว เออ แล้วพี่เขตทานข้าวหรือยัง พีมถามขึ้น เขตเลยบอก ยังไม่ได้ทานอะไรเลย แล้วพีมล่ะ หิวไหม เดี๋ยวพี่ทำกับข้าวให้ พีมอ้ำอึ้ง พี่เขต อืม ออกไปทานข้าวข้างนอกกับพีมได้ไหม พอดีพีมมีเรื่องอยากจะคุยด้วยน่ะ เขตเลยบอกได้สิ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปด้วยกัน ทั้งคู่พากันมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง โอ้ ร้านหรูเลยนะพรีม พีมเลยบอก คือ วันนี้เป็นวันพิเศษน่ะ พีมก็เลยพาพี่มาที่ร้านนี้ พีมก็ไม่เคยมาเหมือนกันหรอกนะ ยังไงเราเข้าไปนั่งกันเถอะ พีมจองโต๊ะไว้แล้ว ทั้งคู่พอสั่งอาหารเสร็จ เขาก็เริ่มคุยกัน อืม บรรยากาศดีจังเลยนะพีม พีมมีอะไรจะคุยกับพี่หรือเปล่า พีมเลยบอก ทานข้าวให้เสร็จก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน พออาหารมาเสิร์ฟ ทั้งคู่ก็เริ่มทานข้าว และคุยสัพเพเหระเรื่องต่างๆ พอทานข้าวเสร็จ พีมก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งจนเขตถามขึ้น เป็นอะไรพรีม พีมมีเรื่องไม่สบายใจหรือเปล่า ปรึกษาพี่ได้นะ พีมเลยบอกว่า พีมมีเรื่องอยากจะบอกพี่เขต คือเราก็รู้จักกันมานานแล้ว พี่เขตน่าจะสังเกต น่าจะรู้ว่าพีมคิดยังไงกับพี่ใช่ไหม วันนี้พีมก็แค่อยากจะบอกพี่ว่าพีม พีมชอบพี่มากจริงๆนะ ชอบพี่แบบคนรัก ไม่ใช่ชอบแบบพี่ชายข้างบ้าน พี่เขตจะรังเกียจพีมไหม เขตยิ้มแล้วบอก พี่ก็นึกว่าเรื่องอะไร แต่เรื่องนี้ทำไมพีมไม่รอให้พี่พูดก่อนล่ะ พีมอะแย่งพี่พูดก่อนเลยนะ พีมยิ้มขึ้น พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์ว่าพิมพ์รอไม่ได้หรอก พิมพ์รอมาตั้งนานแล้ว พี่เขตก็ไม่เห็นจะพูดอะไรกับพิมพ์นี่ อีกอย่างพิมพ์ก็ไม่รู้ว่าพี่เขตอะชอบพิมพ์หรือเปล่า เขตเลยบอก ถ้าพี่ไม่ชอบ พี่จะดูแลพิมพ์มาถึงขนาดนี้หรอ แต่ไม่เป็นไรหรอก ใครพูดก่อนก็เหมือนกัน แต่พิมพ์อะคิดดีแล้วหรอ ที่อยากจะคบกับพี่ ทำไมล่ะพี่เขต พี่เขตมีอะไรหรือเปล่า เขตเลยบอก ไม่มีอะไรหรอก พี่ก็ว่าเราสองคนก็ต่างกันนะ พี่กลัวว่าเราสองคนจะไปกันไม่รอดนะสิ พิมพ์เลยบอก ถ้าพี่พูดถึงเรื่องทรัพย์สินเงินทอง พี่อย่าคิดเรื่องนั้นเลยนะ มันไม่ใช่ปัจจัยในชีวิตเลย พี่ก็รู้ว่านิสัยพิมพ์เป็นยังไง พิมพ์ก็รู้นิสัยว่าพี่เป็นยังไง ถ้ามีตรงไหนที่มันไม่โอเค พิมพ์สามารถเปลี่ยนให้พี่ได้